เหตุการณ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แบบคำถามครับผม จงบอกชื่อเต็มๆของพระทั้งสองรูปนี้
โอ้
โอ้
ประยุทธ์
ย พี่ น้องปา ขอบคุณค่ะ
อ้าวเฮ้ย เยี่ยวเหนียวหมดแล้ว
พี่น้องปสี่สวัสดีค่ะ
เย้ สรุปเหตุการณ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แบบคำถามครับผม จริงๆให้พูดให้ถูกก็คือคำถามสรุปเหตุการณ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
แล้วถ้าพูดผิดผิดจะเป็นยังไง
เราเคยเล่นไปแล้วปีที่แล้ว
มาถึงมุกเนี่ย
มุกนี้เล่นหลายปีแล้ว เกมนี้เคยเล่นไปแล้วปีที่แล้ว
อืม
ถ้าใครยังจำได้
อืม
เดี๋ยวขึ้นขึ้นไปปีนี้เราก็จะเล่นอีกเพราะว่ามันสนุกดีแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก
ใช่
มีกี่ข้อเนี่ย
สิบข้อ
อ๋อ ไปทำอะไรมึงอ่ะ
ข้อที่หนึ่ง
ตรงนี้
ปีที่แล้วเนี่ยมีแม่ค้าออนไลน์คนหนึ่งที่โด่งดังมากๆคนคนนั้นก็คือ
พิมรี่พาย
นั่นยังไม่ใช่คำถามนะครับ
แล้วมึงจะถามอะไรมึงแค่บอก
พิมรี่พายเนี่ยเขาก็มีการทำคลิปช่วยเหลือสังคมนู่นนี่นั่นคำถามครับ
อย่าทำตัวเป็นฉลาดล่วงหน้า
คลิป ที่พิมรี่พายไปติดตั้งโซล่าเซลล์
ที่ไหน
ที่ไหนครับ
โอ้
ไม่ผมถามคุณนะ ที่ไหนอ่ะ ผม
เขาชี้ถามก่อนนะ
เออเจ๊ไม่ผมไม่ได้ดูไง
สถานที่นั้นอำเภออะไรครับ
โอ้โห
อำเภอภาคเหนือปะ
เออเชียงรายอะไรอย่างงี้ป่ะเชียงรายนั่นอยู่ธรรมศาสตร์จริง
เชียงราก
ต้องช้อยว่ะต้อง
อำเภออะไรวะ
อ่าอ่าอ่า
ช้อย
เออ
อ่าอ่าช้อยกอไก่อำเภอเสมิง
เฮ้ยไอ้นี่แหละนี่แหละ
เออ อันนี้แหละอันนี้แหละ
ไอ้นี่แหละ
ตอบเลยไหม
ใช่ใช่
ตอบเลยไหม
ตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอรอรอฟังฟังฟัง
ตอบเลยเปล่า
ฟังฟังกูจะใช้อะไรกูจะคิดอะไรเสมอป่ะเปล่าเสมอ
ขอไข่แม่แตงคอควายสะเดา งองูอมก๋อย
อันหนึ่งอันหนึ่งเนี่ยเหรอเนี่ย
เออเสมิงวะ
เสมิงแน่นอนเพราะว่าอันอื่นเป็นอันที่กอคิดขึ้นมาเองแล้วมันก็ง่าย ตอบ
ตอบ
ซัม
เสม
เติิ
ง
น
คำตอบที่ถูกต้องนะครับเสมิงถูกไหมครับเสมิงนั้น เสมิงนั้น ผิดครับ
เอาอะไรวะ
เฮ้ยจริงเหรอ ช็อกเลย
ถ้าเจ้ากูต่อยมึงนะ
แม่แตงเหรอ
สมอยสมอย
What the fuck อมก๋อยครับ
อะไรวะ แล้วสเมิงมาจากไหนวะ
เมื่อกี้ก็ตกใจก็อ่านเสมิงพวกมึงแบบโอ๊ยเสมิง เออว่าแล้วว่าแล้วเสมิง
มาจากไหนวะไอ้เหี้ย
แล้วก็แบบ กูมั่ว โอเคข้อหนึ่งผิด
เย้
ข้อสองนะครับปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เดือนกุมภาพันธ์มีโซเชียลมีเดียอันหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงสุดมากเป็นแอปใหม่ที่มัน
ผมรู้ผมรู้อันนี้ผมผม
แอปอะไรครับแอปอะไรครับ
ขับเฮา
นั่นไม่ยังไม่ใช่คำถาม นั่นยังไม่ใช่คำถาม
เพราะว่าตอบถูก
แอป Clubhouse เนี่ยขึ้นมาแล้วทุกคนก็หลั่งไหลเข้าไปเล่นเป็นแอปเอาไว้เพื่อแบบว่าเปิดห้องใช้เสียงคุยกันแล้วมันก็บูมสุดๆช่วงที่อดีตนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งได้เข้าไปเล่นคำถามอยู่ตรงนี้ครับ ชื่อ account ของคุณทักษิณชินวัตรใน Clubhouse
อืม
ชื่ออะไรครับ
โอ้ยสายการเมือง
ง่าย
โทนี่ปะ
เอาเลย
เออโทนี่สตาร์กไง
ทักษิณอยู่
ตัดสินลอยเลย
โทนี่นี่แหละ
พักกี้ ต้องไป ขอ search Google ได้ไหม โท
เอา choice อะ choice ไม่มีเหรอ
ได้
ให้เลือกว่าเอาตัวท้ายหรือเอาตัวย่อ
ตัวย่อไหม
เออตัวย่อ
อ่าตัวย่อ
อ่าตัวย่อ
ทนวส
ทักษิณชินวัตร
ใช่เหรอ
วอซอมันชินวัตรตรงไหนเหรอโทนี่เอาถูกแล้ว
โทนี่
โทนี่
วอซออะไรโทนี่วูดซัม
โอ้ใช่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 
ใช่ไหมโทนี่วูดซัม
ใช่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 
ตามข่าวการเมืองแล้วนะ
ตอบเลยตอบเลย
โทนี่วูดซัมตอบ
แปลว่าอะไร
หนึ่งสองแค่ตอบแล้ว หนึ่งสองสามโทนี่วูดซัม
โทนี่วุฒซัม
ถูกต้อง
เย้
คุณโทนี่วูดซัม at โทนี่วูดซัมก็นั่นแหละเขาเริ่มจากการเข้ามาเซอร์ไพรส์ในห้องสนทนาไทยรักไทยใครเกิดทันมากองตรงนี้
อืม เออใช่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 คน
อ๋อ
อ่า
ฟังเยอะมากอืม
เหรอ
อ่าโอเคอ่ะข้อสองถูกต้อง
อืม อ่ะโอเคข้อนี้ได้หนึ่งคะแน
อืม
โอเค
น
ข้อถัดมาครับวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดเหตุการณ์ครับมีเรือขนสินค้าลำหนึ่ง
อืม
อืม มันจะถามก่อนว่าเรื่องอะไรถ้าเราตอบได้มันจะไม่ถาม
ที่ข้างๆเรือเขียนว่า
เอเวอร์
ท่าไม้ท่าไม้
วัดท่ามา
ท่าไม้สี่สิบหก
ข้างๆเรือเขียนว่า
เอเวอร์กรีน
อ่าเอเวอร์กรีน
ตอบมาทำไมอ่ะ
นั่นไม่ใช่คำถามครับอันนั้นยังไม่ใช่คำถามนะครับเรือเอเวอร์กรีนเนี่ยถูกกระแสลมแรงจนพัดไปเกยชายฝั่ง
ถามกี่น็อตนี่กูชก ใครจะรู้อ่ะ
ที่คลองคลองหนึ่ง
แสนแสบแสนแสบ
คลองคลองหนึ่งคลองนั้นชื่อสุเอส อ่าอนุโลม
ใครจะไปรู้
เรารู้ไปทำไม
อนุโลมอนุโลมอนุโลมกันซึ่งขนาดของเรือลำนี้เนี่ยมันกว้างมากพอที่จะปิดกั้นทางเข้าออกทางขนสินค้าของเรือลำอื่นๆเกือบทั้งโลก
ในโลกนี้ อืมถามไซส์
อืม
ความยาวของเรือลำนี้อยู่ที่
เรือ
สี่ร้อย เมตร
เออ
อยู่ที่ทำให้มีความเสียหายรวมกันแสนล้านบาท
คุณ
คำถามครับ
เมื่อไหร่มึงจะถาม
ถามเลยเหี้ย
คำถามครับ
เรือสีอะไร
เอเวอร์กรีนสีแด
คำถามครับเขาต้องใช้เวลากี่สัปดาห์ถึงจะกู้เรือเอเวอร์กรีนให้อยู่ตรงๆแล้วขับไปได้เหมือนเดิม
โอ้จำได้ว่ามันนานปะ
สอง
อ๋อสองเหรอ
ไม่รู้เดา
ช้อยกอไก่
อืม
สองสัปดาห์
<laughs> ไม่ใช่แล้วอย่างนี้ เอ๊ะสามสาม
ขอไก่สามสัปดาห์
สี่สี่ สามครึ่งสามครึ่ง
คอควาย
สามครึ่งสามครึ่ง
สิบสัปดาห์
อันนี้แหละอันนี้แหละ
งองู หกสัปดาห์
ทำไมเอาสิบขึ้นก่อนอ่ะทำไมไม่เอาหกขึ้นก่อนอ่ะ
หกหก
โอ้หกสัปดาห์นี่เดือนกว่า
ใช่นานเราจำได้ว่าโคตรนาน
เออจำได้
สิบน่าจะนานไปเนาะเขาคงไม่ไม่ปล่อยทิ้งไว้จนมันสองเดือนกว่า
มันเป็นแสนล้านเลยนุ้ย
ถ้าสิบสัปดาห์นี่มันสองเดือนครึ่งนะใช่ไหม
อืม
หก
อ่ะ
เออหกไว้ก็หก
หกโอเคหนึ่ง
อ่ะหกหกโอเค
หนึ่งสองสามหก
สองสามหก
หกสัปดาห์
สัปดาห์
หลอกแน่เลย
ถูกต้อง
เย้ อุ้ยปีนี้เราดูฉลาดกว่าปีที่แล้วนะ โอเคข้อนี้หนึ่งคะแนน
อ่า
ข้อต่อไป
ข้อถัดมาครับปีปีสองพันยี่สิบสองเนี่ยเป็นปีที่เราอยู่กับโควิดทั้งปี
ปี
สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด
เออ
สองพันยี่สิบ
อยู่กับโควิด
ปีนี้ต้องอยู่กับมันทั้งปีอีกเหรอ
ทั้งปีช่วงที่รุนแรงเนี่ยกรุงเทพมหานครได้ประกาศให้ประชาชนใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกนอกเคหสถานหรือสถานพำนักซึ่งหากไม่ใส่จะมีการปรับตังค์มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนแรกที่โดนกฎนี้ปรับคำถามครับใคร
อืม
คนแรก
คนแรกที่โดน
พอรู้
กฎ
น้องไวรู้
เออ
ห้ามใส่นะ ใครคนนั้น ซึ่งคนนั้นก็คือ
อาจจะผิดก็ได้ จำได้ว่า หกพัน บาทหนึ่งสองสามปอย
ประยุทธ์ เอา
ปอยผิดครับผม ผิดครับอ่าข้อเราไปข้อห้าต่อไปข้อห้าเลยครับ
เขาตอบประยุทธ์ต้องสองคนประยุทธ์นั่งประชุมแล้วก็มีรูปออกมาว่าเขาไม่ใส่หน้ากากเขาก็เลยโดนปรับ
เอา
อืม
ถูกต้อ
เย้
ง โอ้โหคือคือมีรูปหลุดออกมาคนก็เลยแบบว่าวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่ใส่หน้ากากภายหลังจากนั้นพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากทมตรวจสอบว่าผิดจริงไหมแล้วก็เอ้ยผิดจริงถูกปรับเงิน
โดนปรับไม่ใช่
หกพัน บาทโดยถือเป็นรายแรก
จริงเหรอ
ที่โดนปรับจากความผิดนี้ นี่ข้อห้าแผนฟื้นฟูการท่องเที่ยวภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เป็นจังหวัดแรกที่จะเปิดให้ต่างชาติเข้าได้ตอนนั้นที่ประเทศเราล็อกดาวน์ไป
อืม
อืม
เข้าจังหวัดภูเก็ตได้โดยไม่ต้องกักตัวคำถามนะครับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เปิดวันแรกวันที่เท่าไหร่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะ
มันดี
เดือนอะไร
ได้
เดย์มันดีเดย์
ว่าเหมือน
เดือนอะไร
มันไม่ใช่หนึ่งพฤศจิเนาะเพราะว่าหนึ่งพฤศจิมันคือเปิดประเทศเลย
ใช่หนึ่งตุลา
เออ แต่จำได้ว่า
เดือนเดียวดิ
จำได้ว่าตอนนั้นก็มีข่าวออกมาว่าทำอะไร
เป็นไรมึงอะ
<laughs> รอ
ยิ้มให้คนดูระหว่างรอ
เออจำไม่ได้หนึ่งกันยาไหมล่ะ มันดูน่าจะต้องห่างกับเปิดประเทศนิดนึง
เออเอาเอาหนึ่งกันยาเอาหนึ่งกันยา
เออ เออ
เพราะว่าตอนที่เปิดประเทศอ่ะ ตอนแรกอ่ะเขาบอกว่าเขาจะเปิดประเทศตุลาแล้วเขาไม่ทันเขาก็เลยออกมาแถลง
อืม
เดือนตุลาว่าเขาจะเปิดวันที่หนึ่งพฤศจิก
เออ
เออเอามา
งั้นก็แปลว่าหนึ่งกันยา
เอา
หนึ่งสองสามหนึ่งกันยา
หนึ่งกันยาปิดเอา
ยา
รวมใจกันต้องหาเลย
วิเคราะห์และดิบดี หนึ่งกรกฎาคมครับ
โอ้ ทำไมมันไวอย่างนั้นเลยวะ
โอ้ มันต้องไม่
มกรากุมภามีนา
มีนามีนาเมษา
อะไรวะ
โอเคข้อนี้ไม่ได้คะแน
ข้อห้าผิดได้สามสิบห้า
น อ่าวิก็อย่างนั้นก็เกินครึ่ง
อ่า
เออ
โอเค
โอเค
อ่ะ
โควิดเรามีมาตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบเก้า พอ สองพันยี่สิบ โควิดยังอยู่ไหม
อยู่
อยู่
อยู่ไหม
เฮ้ยผมว่ามัน มันก็มาน่าจะนานแล้วนะ
ก็ยังอยู่และปี สองพันยี่สิบ มีมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนั่นก็คือ
อืม โอลิมปัส
โอลิมปิกอ่ะโอเค โอเคข้อนี้ผิดข้อนี้ผิดไปต่อข้อเจ็ด นั่นคือมหกรรม
โอเลี้ยง
โอเค โตเกียวโอลิมปิก
จัดที่ไหน
โตเกียวโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ก็ไม่ได้จัดก็เลยต้องย้ายมาจัด
เออ
สองพันยี่สิบเอ็ด บรรยากาศเป็นไปด้วยความหงอยเหงาสถานการณ์มันยังมีเยอะอยู่
อืม
ตอนพิธีเปิดมีการแสดงที่ชื่อ
ชื่อโขนหลวง
ไม่รู้ประเทศไหนวะ
การแสดงก็ชื่ออะไร
พิกโชแกรม
เออพี่โดแก
อ่าไม่ต้องเกมนั่นยังไม่ใช่คำถาม นี่ไม่ใช่คำถามครับคำถามคือประเทศไทยได้กี่
กี่เหรียญ
เหรียญ
เหรียญอะไร
เหรียญอะไร เหรียญอะไรบ้างนั่นแหละที่กูจะถามมึง
โอเค
เสือกจริงๆ
จากใครบ้างนามสกุลอะไร
แต่ว่าถูกแน่
ป๊อป
เพศอะไรเขาเป็นคนจังหวัดอะไร พ่อแม่
พ่อแม่ชื่ออะไร น้องเทนนิสเหรียญทอง
เออน้อง
ทองแดงคือมวยป่ะ
มวย
เอ้ยมวยเราไม่ได้ป่ะ
ใช่มวยป่ะ แล้วอะไรวะทองแดง
จำเนียงจำเนียง
เหรียญเราไม่ได้ แต่สำเนียงเราทองแดงไปแล้ว อ่าน้องเทนนิสเหรียญหนึ่งได้
ดูเปล่าวะดูบ้างเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ดูแค่โอลิมปิกนะอ่านข่าวบ้างไหม หนึ่งคือน้องเทนนิสเทควันโด
เทควันโด
ได้เหรียญอะไร
เหรียญทอง
ทอง
อ่า
มวยหญิงได้เหรียญทองแดง
เหลี่ยม
ชื่ออะไร
อ่าชื่ออะไรอ่ะถามถามชื่ออะไรด้วย
น้องมวย นี่เสือกจริงๆ
มีสี่ช้อยแต้วเตยเปยไฟ
แต้วแต้วแต้ว
ได้เหรอ
เออ
น้องแต้วอ่ะ
น้องเทนนิสเทควันโดเหรียญทองน้องแต้วมวยหญิงเหรียญทองแดง
ถูกต้อง
เย้ อุ้ยปีนี้ฉลาดอ่ะ
ปีนี้ในช่วงปลายปีที่ผ่านมามีพศอยู่สองท่านนั่นก็คือท่านพระ
มหาสมปอง
กับ
พระมหาไพวัน
มหาไพวัน
ทั้งสองท่านนี้ก็ออกมาร่วมกันสนทนาธรรมผ่านทาง Facebook คนดูมันพร้อมกันในสองแสนกว่าคน
โอ
โอ้
จากการไลฟ์ครั้งเดียวต่อมาพระเขาก็สึกกันทั้งคู่
อ่า
คำถามครับจงบอกชื่อเต็มๆของพระทั้งสองรูปนี้
โอ้โห
โอ้ยากว่ะ
ชื่อตอนเป็นพระนะ
ชื่อพระมหาสมปองอ่ะคือเป็นชื่อแม่
พระมหาสมปองหงส์ แม่จะชื่อหงส์
เอาคนเดียวคนเดียวยากเกินนะเออแล้วแต่ตอบคนไหนถูกก็คนนั้นอะ
เอาช้อยมาดิ
มา
ชอยชอย
<laughs>
พระมหาสมปองตลปต
ตอลอ
อันนี้ตัวย่อเหรอ
เออ
ตันละละปัจเจเย เจเจนะ ปัจจยา ไม่รู้อ่ะยอมไหม
ยอม ยอมแพ้เพราะว่าเดี๋ยวได้อีกหลายข้อ
หนึ่งสองสามยอม
ยอมแพ้
ถูกต้อง
ฟังก่อนสมปองยอมแพ้ ท่านเลยสึกไง
พระมหาสมปองตา ละ
ปัจเจเย เจเจนะ
ตาลปุตโต
โอ้ยไม่คุ้นเลยอ่ะ
แล้วแล้วไพวันมาไพวันอ่ะ
วรวันโน
โอ้
เออ
โอเคอ่ะข้อนี้ผิด
โหไม่รู้เลยอ่ะ
เออเจ็ดข้อแล้วได้สี่
อ่ะ
ข้อต่อไปข้อที่แปดใช่
อืมใช่
อืม
เมื่อช่วงประมาณไตรมาสสามมีเว็บไซต์เว็บหนึ่งโด่งดังขึ้นมาในหมู่ผู้ชายแต่ผู้หญิงอาจจะดูด้วยกันอันนี้ก็ไม่ทราบได้
โอลิแฟน
เว็บนั้นชื่อ OnlyFans
อุ้ยไม่มีในหัวเลยอ่ะ
มีมี creator ของ OnlyFans
Sex Creator
อ่า sex creator ของ
อืม
OnlyFans ที่โด่งดังมากๆนั่นก็คือน้องไข่เน่าจนตำรวจจับน้องไข่เน่าเพราะว่าผิดประมวลกฎหมายอาญามาตราสองแปดเจ็ดและพรบคอมพิวเตอร์ตามมาตราสิบสี่วงเล็บสี่แล้วตอนนั้นคนก็บ่นกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะมากมายก็เลยมีการตั้งกลุ่มกลุ่มหนึ่งขึ้นมาเพื่อยื่นข้อเรียกร้องข้อนี้ให้แก้ไขกฎหมายข้อนี้ซะ กลุ่ม ที่ตั้งขึ้นมากลุ่มนี้แล้วมีน้องไข่เน่าอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะ ชื่อกลุ่มอะไรครับ
ชมรมคนรัก
ไม่เคยอ่านชื่อกลุ่มแต่ตามข่าวอะ
อุ้ยไม่ไม่เคยรู้ไปถึงลึก
คือกลุ่มเนี้ยมีคนดังหลายคนอยู่
ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ชื่อมันตรงๆอ่ะเลยจำตรง
ปนปนอ่ะ เข้าใจตั้งมาก
ขึ้นต้นด้วยอะไร
คำว่าจะ
จะ มีกี่พยางค์
สาม
คำที่อ่านเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่ามีความหมายไทยอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออ
ตัวย่อไงตัวย่อ
เออตัวย่อดิ
เนี่ยรู้ไหมทำไมเราได้คะแนนเยอะ
จอ รอพอ
พอ
จะร่วมเพศ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นต้องรวมเพศปะ
จะ
จะร่วมเพศ
จะ
รัก
พ่อ
จะ
จะ เจริญพร
เอ
เจริญพร
อใช่
P O R N ไง
เออใช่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 
เดี๋ยวเขาดูเลย
หมดเวลาโอเคคำเฉลยก็คือกลุ่มเจริญพร
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ แล้วก็เขียนคำว่าพรใน P O R N นะครับ
ตกลงเราไม่ได้คะแนน
ไม่ได้ข้อนี้ไม่ได้ข้อนี้ไม่ได้
พี่โกงชิบหาย
พอกันน่ะ
อ่าตอบอะไร
เจริญพ
เจริญพร
ร
อ่าดูเอามือเอามือคะแนนไปคะแนนที่มึงภาคภูมิ้ใจ
เย
คนละคะแนน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ะข้อเก้า
ตีสามครึ่งของวันที่ห้ากรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เกิดเหตุไฟไหม้ที่โรงงานหมิงตี้เคมีคอลจำกัดซึ่งเป็นโรงงานผลิตโฟมและเม็ดพลาสติกลุกไหม้อย่างรวดเร็วและระเบิดออกมามีการอพยพคนที่อยู่รอบๆนั้นในรัศมีมากถึงห้ากิโลเมตรคำถามครับจุดเกิดเหตุอยู่อำเภออะไรจังหวัดอะไร
อ่า กิ่งแก้วนี่อำเภอปะ
โอ้เออว่ะใช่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 
ซึ่งคำถามของเราเนี่ย มันจะมาอยู่ตรงว่าสาเหตุจริงๆมันคือปัญหาผังเมือง
ตอบเลย หนึ่งสองสาม
กิ่งแก้ว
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 สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
ผิดครับ
เอา
กิ่งแก้วเป็นชื่อย่านแถว
อ๋
อ๋
นั้น
อ
อมันบางบ่ออะไรอย่างเงี้ยหรอ
จำได้ว่ามันเป็นคำว่าบางป่ะอำเภอบาง
บาง บางอะไรตรง
บาง
บางกระเจ้า
นั้น
บางเสาธง
บางพล
อ๋อ
ี โอเคข้อนี้ผิดและข้อนี้ลบสิบคะแนน
อ๋อ
มึงหวงคะแนนยังวะมึงเอาไปทำอะไรหรอ
อันนี้ตกลงตอบอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการอ๋อกิ่ง
สมุทรปราการนะก็ขอแสดงความเสียใจย้อนกลับไปเหตุการณ์นั้นด้วยนะครับข้อสุดท้ายข้อที่สิบครับผมเอาง่ายหรือยาก
ค่ะ
ยากที่สุดเลย
ยาก ข้อสุดท้าย
อ่ะยากที่สุดเลยนะ
อืม
ก็อะไรจะถามว่าอะไร
ยากจริงยอมรับยอมรับเลยยาก
คำถามนะครับ
อืม
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าหน้าที่มหาลัยแห่งหนึ่งได้มาเก็บงานศิลปะใส่ถุงดำและนำขึ้นรถกระบะไปโดยนักศึกษาเขาก็ออกมาเรียกร้องทำไมถึงเอางานศิลปะของเขาไปทิ้ง
อืม
มีการนอนขวางพื้นถนนเพื่อไม่ให้รถคันนั้นขับออกไปจนมีอาจารย์ท่านหนึ่ง
อืม
ชื่อทัศนัยเศรษฐเสรีออกมาช่วยปกป้องนักศึกษาก็มีวลีเด็ดว่าศิลปะไม่เป็นเจ้านายใครและไม่เป็นขี้ข้าใครศิลปะไม่รับใช้ใครศิลปะอับอายมามากพอแล้วเพราะคนไม่รักเสรีภาพแบบนี้
อืม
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 คำถามครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่คณะอะไรมหาวิทยาลัยอะไรครับ
รู้อ่ะ
และนั่นโอเคโอเค
ไม่รู้เหรอ
อยู่รู้เหรอ
ต้องไม่รู้ว่ามอเชียงใหม่อ่ะ
เออมอชอ
ใช่ปะ
ใช่มอชอ
และนั่นก็คือมเชียงใหม่ นะครับมเชียงใหม่
เออได้อะไร
วิจิตรศิลป์นี่
ไม่รู้จำคณะไม่ได้
พยาบาลศาสตร์หรือเปล่า
ศิลปะไม่เป็น
อ่ะวิจิตรศิลป์มช
ใช่ป่ะ
หนึ่งสองสามวิจิตรศิลป์มช
โอเคสรุปสิบข้อถูกไปทั้งหมดหกคะแนนประมาณนี้
โอเคโอเค
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ถึงจะมาช้าไปหน่อยพวกเราพี่น้องป .สี่ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง อีกครั้งยังเป็นทางการครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็สามารถ
กดไลค์
คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถ
กดไลค์
คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับและใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถ
คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ
คอมเมนต์กันเข้ามา กดไลค์ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะคะ
ไปแชร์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